สวัสดีครับผมบอสรัฐพลนะครับวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับเรื่องของสุขภาพนะครับแล้ววันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงอาการหนึ่งที่มีลักษณะคล้ายกับสิวนะครับนั่นก็คือฝีนั่นเองนะครับ ซึ่งฝีเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่เลยนะครับบนร่างกายของเราฝีเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ทั้งภายนอกแล้วก็อวัยวะภายในเลยนะครับก่อนที่เข้าสู่เนื้อหานะครับหากใครดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับรู้สึกว่าเป็นประโยชน์ดูแล้วเนี่ยรู้สึกสบายใจหรือโล่งใจหรือได้วิธีการที่จะไปรักษาต่อเนี่ยก็ช่วยกดไลค์นะครับกดแชร์ให้ผมได้รับรู้ด้วยนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยมีประโยชน์แล้วก็ที่สำคัญเลยฝากกดติดตามช่อง YouTube นี้ไว้ด้วยนะครับโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลย ฝีเนี่ยคือตุ่มหนองที่อักเสบสะสมใต้ผิวหนังหนองเนี่ยจะมีกลิ่นเหม็นจะเจ็บปวดเมื่อไปสัมผัสหรือโดนนะฮะและจะก่อตัวขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับไอ้หนองเนี่ยจะประกอบไปด้วยเซลล์เม็ดเลือดขาวแล้วก็เนื้อเยื่อที่ตายแล้วและเชื้อโรคนะครับผสมกันจนเกิดเป็นฝีขึ้นมานั่นเองนะครับซึ่งมักเป็นการติดเชื้อแบคทีเรียนะครับฝีสามารถเกิดขึ้นได้ทุกส่วนของร่างกายด้วยซึ่งมักจะเป็นการติดเชื้อแบคทีเรียนั่นเองและฝีเนี่ยก็สามารถเกิดขึ้นได้ทุกส่วนของร่างกายเลยนะครับทั้งอวัยวะภายนอกแล้วก็อวัยวะภายใน หากเป็นฝีที่ผิวหนังภายนอกเนี่ยแล้วมีขนาดเล็กนะครับและไม่มีอาการเจ็บป่วยรุนแรงอาการอาจจะดีขึ้นและฝีเนี่ยก็อาจจะหายไปเองได้นะครับแต่นะครับหากเป็นฝีที่อวัยวะภายในเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเสี่ยงต่อปัญหาสุขภาพนะครับผู้ป่วยเนี่ยจำเป็นต้องได้รับการรักษาถูกต้องเหมาะสมนั่นเอง ฝีเนี่ยแบ่งเป็น2ประเภทนะครับตามบริเวณที่เกิดขึ้นนะครับได้แก่1แหละฝีที่ผิวหนัง แล้วก็2ฝีที่อวัยวะภายในเดี๋ยวเรามาพูดประเภทที่1ก่อนฝีที่ผิวหนังนะครับเป็นฝีที่เกิดขึ้นบริเวณใต้ผิวหนังโดยบริเวณรากผมหรือขนที่เกิดการติดเชื้อและจะพัฒนานะครับจนเกิดเป็นฝีขึ้นมาแล้วก็จะมีอาการตามมานะครับก็คือฝีก็จะเกิดอาการอักเสบบวมแดงนะครับแล้วก็เจ็บปวดมีอาการแสบร้อนบางครั้งเนี่ยการติดเชื้อเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้ในทรวงอกนะครับของผู้หญิงที่ให้นมบุตรนะและได้กลายเป็นฝีที่เต้านมและบริเวณต่อมใต้ผิวหนัง ที่แคมของอวัยวะเพศหญิงนะครับอาจเกิดการอักเสบนะครับจนกลายเป็นฝีที่เรียกว่าฝีต่อมบาโทลินนะฮะและอันนี้ก็คือจะเป็นฝีที่ผิวหนังนะครับเป็นประเภทที่1นะครับเดี๋ยวเรามาดูฝีประเภทที่2นะครับนั่นก็คือฝีที่อวัยวะภายในนะครับฝีที่อวัยวะภายในนะครับเป็นฝีที่ก่อตัวขึ้นนะครับในบริเวณอวัยวะภายในนั่นเองหรือในบริเวณที่ว่างนะครับระหว่างอวัยวะภายในร่างกายของเรานั่นเองนะครับแล้วเราจะรู้ได้ไงนะครับว่าฝีอวัยวะภายในของเราเนี่ย มันเกิดจากจุดไหนบ้างนะครับ อาการจะแสดงออกมาก็ขึ้นอยู่กับบริเวณที่เกิดของฝีด้วยนะครับ โดยฝีภายในร่างกายเนี่ยมักเกิดจากอาการเจ็บป่วยอย่างอื่นนะครับที่ส่งผลให้เกิดฝี เช่นการติดเชื้อในตับทำให้เกิดฝีในตับนั่นเอง แล้วก็การติดเชื้อในเหงือกและฟันนะครับทำให้เราเป็นฝีหรือฟันเนี่ยเป็นหนองได้นะครับ และนี้นะครับก็จะเป็นฝีที่อวัยวะภายในนั่นเองนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับกับฝี2ประเภทนะครับ ได้แก่ฝีที่ผิวหนังแล้วก็ฝีที่อวัยวะภายในนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างที่1นะครับนั่นคือโพรงหนองที่ฟันนะฮะเกิดบริเวณเนื้อใต้ฟันนะครับหรือบริเวณเหงือกและกระดูกกรามใต้ฟันนั่นเอง อันนี้ก็คือโพรงหนองที่ฟัน ตัวอย่างต่อมานะครับนั่นคือหนองที่ทอนซิลนะครับเกิดขึ้นบริเวณนะครับต่อมทอนซิลในช่องปากและผนังด้านในลำคอนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นฝีต่อมบาโทลินนะครับ ฝีต่อมบาโทลินเนี่ยเกิดในต่อมบาโทลินนะครับบริเวณผิวหนังที่แคมอวัยวะเพศหญิงนั่นเองนะครับ อันนี้คือฝีต่อมบาโทลินนะครับ ต่อมาฝีที่ก้นนะครับเกิดขึ้นบริเวณที่รอยแยกหรือร่องก้นนั่นเอง ต่อมาก็จะเป็นฝีบริเวณทวารหนักนะครับ จะเกิดขึ้นบริเวณลำไส้ตรงและทวารหนัก ต่อมาฝีไขสันหลัง เกิดขึ้นบริเวณโดยรอบไขสันหลังนั่นเองนะครับ อันนี้คือฝีไขสันหลัง ต่อมาก็จะเป็นฝีในสมองนะครับ เกิดภายในเนื้อสมองนะครับ ใต้กะโหลกศีรษะนะฮะ จะเป็นกรณีที่พบเจอได้น้อยมาก แต่ถ้าเกิดขึ้นแล้วเนี่ยอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้เลย อันนี้ก็คือฝีในสมองนั่นเองนะครับ ที่ผมพูดมาเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของฝีในแต่ละชนิดนั่นเองนะครับ แล้วถ้าหากเราเป็นฝีเนี่ยจะแสดงออกมายังไงนะครับ อาการที่เป็น อันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงอาการของฝีนั่นเองนะฮะอาการของฝีโดยทั่วไปแล้วนะครับ จะเป็นตุ่มหนอง มีอาการอักเสบบวมนะครับ รู้สึกเจ็บปวด และมีอาการแสบร้อนนะครับ เมื่อเราเนี่ยสัมผัสโดน รู้สึกไม่สบายตัวและอาจมีไข้ขึ้นสูง หนาวสั่นอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งเป็นสัญญาณอาการของการติดเชื้อนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอาการนะครับ ที่เราเนี่ยเป็นฝีแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงสาเหตุของการเกิดฝีในส่วนของบริเวณผิวหนังภายนอกกันก่อนนะครับ เป็นการอุดตันของต่อมน้ำมันหรือต่อมเหงื่อภายใต้ผิวหนังนะครับ และการอักเสบของรูขุมขนหรือเซลล์ผิวหนังที่ตายแล้ว จะทำให้เชื้อโรคเนี่ยสามารถแทรกตัวเข้าไปนะครับภายในต่อมเหล่านี้ จึงเกิดเป็นกระบวนการนะครับของการอักเสบ แล้วจึงกลายเป็นอาการอักเสบขึ้นมานะฮะของระบบภูมิคุ้มกันร่างกายเพื่อต่อต้านโรคนั่นเอง แล้วมันก็เกิดการผิดปกติของระบบภูมิคุ้มกันเพื่อที่จะต่อต้านเชื้อโรคนั่นเอง จนฝีเนี่ยเกิดขึ้นและฝีเนี่ยก็โตขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเจ้าเชื้อส่วนใหญ่เนี่ยที่เป็นสาเหตุที่ทำให้ฝีเกิดขึ้นเนี่ยนั่นก็คือ เชื้อแบคทีเรียนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นสาเหตุของฝีภายนอกใต้ผิวหนังนะครับต่อมาเดี๋ยวเรามาพูดถึงสาเหตุของฝีอวัยวะภายในร่างกายเรานะครับ ส่วนสาเหตุของการเกิดฝีภายในร่างกายเนี่ยมักเป็นภาวะแทรกขึ้นมานะครับหลังจากที่เราเนี่ยป่วยจากอาการอื่นๆนะครับหลังการติดเชื้อภายในอวัยวะต่างๆ อย่างเช่นพวกไส้ติ่งอักเสบนะครับจนไส้ติ่งแตกภายในช่องท้องเนี่ยจนทำให้เชื้อแบคทีเรียที่เกิดจากอาการไส้ติ่งแตกเนี่ยกระจายเข้าสู่เนื้อเยื่อนะครับแล้วก็ในส่วนของอวัยวะต่างๆ ภายในช่องท้องนะครับจนอาจเกิดกลายเป็นฝีนะครับในเวลาต่อมาได้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นสาเหตุของการเกิดฝีอวัยวะภายในนั่นเอง ผมก็พูดถึงในส่วนของสาเหตุทั้งฝีที่เกิดขึ้นใต้ผิวหนังภายนอกนะครับแล้วก็สาเหตุของฝีที่เกิดขึ้นอวัยวะภายในร่างกายของเรา หากเราเป็นฝีแล้วเนี่ยเราจะรักษาได้ยังไงนะครับการรักษาฝีในเบื้องต้นเนี่ยหากว่าฝีเนี่ยมีขนาดเล็กอยู่แล้วก็ยังไม่มีอาการปวดอย่างรุนแรงมากเนี่ยผู้ป่วยเนี่ยสามารถดูแลตัวเองได้นะครับด้วยวิธีง่ายๆนะครับที่บ้านเลยอาการจะดีขึ้นได้และฝีจะหายไปเองเนี่ยโดยนะครับให้เราเนี่ยหลีกเลี่ยงการบีบกดหรือใช้เข็มเจาะเพื่อให้มีของเหลวออกมาอันนี้คือหลีกเลี่ยงเลยนะเพราะว่าอะไร เพราะว่าอาจจะทำให้เราเนี่ยเกิดการติดเชื้อบริเวณเนื้อเยื่อใกล้เคียงและอาจสร้างความเสียหายแก่เส้นเลือดบริเวณดังกล่าวได้นะครับก็จะทำให้อาการดีขึ้นและฝีเนี่ยอาจจะหายไปเองได้เลยนะครับอันนี้ในกรณีที่ฝียังมีขนาดเล็กอยู่ยังไม่เจ็บปวดมากนะครับแต่ถ้าหากฝีมีขนาดใหญ่และมีอาการเจ็บป่วยอย่างรุนแรงเนี่ยผู้ป่วยเนี่ยควรรีบไปพบแพทย์นะครับแพทย์เนี่ยจะทำการรักษาโดยแพทย์เนี่ยจะให้ยาปฏิชีวนะเพื่อการฆ่าเชื้อและอาจจะนะครับใช้วิธีการผ่าตัดเพื่อถ่ายหนองในฝีออกนั่นเองทั้งนี้นะครับการรักษาแต่ละวิธีเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับอาการของฝีหรือบริเวณที่เกิดขึ้นของฝีและก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแพทย์ด้วยนะครับว่าฝีที่มันเกิดขึ้นการรักษาแบบไหนถึงจะเหมาะกับตัวเราอันนี้ก็จะเป็นวิธีการรักษานะครับทั้งฝีที่มีขนาดเล็กสามารถทำด้วยวิธีง่ายๆได้ที่บ้านเลยนะครับจนไปถึงฝีที่มีขนาดใหญ่จนเจ็บป่วยไปจนถึงขั้นรุนแรงเลย ภาวะแทรกซ้อนของฝีที่ผิวหนังและฝีอวัยวะภายในเนี่ยโดยรวมแล้วคือการติดเชื้อในเนื้อเยื่อและการติดเชื้อในกระแสเลือดถ้ารุนแรงไปกว่านั้นเนี่ยเราสามารถเกิดการติดเชื้อจนเกิดเป็นอาการรุนแรงขึ้นได้นะครับเนื่องจากเชื้อที่อยู่ในหนองภายในฝีเนี่ยจะลามเข้าสู่เนื้อเยื่อหรือกระแสเลือดต่างๆหรือนะครับฝีอาจจะแตกนะครับทำให้เชื้อเนี่ยลามไปยังเนื้อเยื่อส่วนอื่นๆได้นะฮะคือมันน่ากลัวนะบางทีภาวะแทรกซ้อนเนี่ยทำให้เราเป็นแค่จุดเดียวแล้วเนี่ยถ้ามันเกิดการติดเชื้อขึ้นเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เป็นโรคพ่วงกันมาได้เลย เราเนี่ยจะป้องกันได้ยังไง การป้องกันการเกิดฝีที่ผิวหนังเนี่ยสามารถทำได้ด้วยนะครับ ให้เราเนี่ยรักษาสุขภาพร่างกายของเราเนี่ยให้สมบูรณ์แข็งแรงอยู่เสมอนะครับ รวมทั้งรักษาความสะอาด และก็ดูแลสุขอนามัยในด้านต่างๆ ในส่วนที่ฝีอวัยวะภายในเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้นะครับ มักจะเกิดจากการที่เราเนี่ยเป็นโรคและอาการต่างๆนะครับ ฝีก็เลยอาจจะเกิดขึ้นมาในระหว่างที่ร่างกายของเราเนี่ยอ่อนแอนะครับ จึงเป็นการยากนะครับที่จะป้องกันเนี่ยไม่ให้ฝีเนี่ยเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจึงต้องรักษาสุขภาพร่างกายของเราเนี่ยให้แข็งแรงสมบูรณ์อยู่เสมอนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เราเนี่ยเกิดอาการเป็นโรคหรือมีอาการเจ็บป่วยต่างๆเนี่ยเพื่อไม่ให้ฝีเข้ามาแทรกแซงเกิดขึ้นในระหว่างที่ร่างกายของเราเนี่ยอ่อนแออยู่นะครับ คือเป็นหัวใจหลักเลยแล้วกันนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าข้อมูลที่ผมได้นำมาทำเป็นวิดีโอแล้วมีประโยชน์มากๆเนี่ยก็ช่วยกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ ให้ผมได้รู้ว่า ข้อมูลที่ผมได้นำมาทำเนี่ยมันเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะ กับทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้เนี่ยที่สำคัญเลยนะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องวิดีโอนี้ไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่ทุกคนเนี่ยจะได้รับข้อมูลข่าวสารแบบนี้เนี่ยอย่างรวดเร็วและทันนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ